สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำทำ auto post แบบง่ายๆนะครับด้วยโปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น basic เลยนะครับ ก็จะให้มันโพสต์ลงในกลุ่มของ Facebook นะครับ โอเค อันดับแรกเครื่องมือที่เราจะต้องใช้เลยนะครับ หลักๆก็จะมีในเรื่องของOpen นะครับ Open URL นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน ตรงรูปเครื่องมือช่างครับผม แล้วก็กดเข้ามาปุ๊บนะฮะ กดคำว่า O นะครับ ตัว O ในคีย์บอร์ดไปหนึ่งที อันดับแรกเราต้องเปลี่ยนภาษาในตัวคอมของเราเนี่ยนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษกันนะ แล้วก็กดตัว O ไปหนึ่งทีนะครับ หาคำว่า Open URL กดปุ๊บ ในนี้มันก็จะให้ใส่ URL เข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็สมมติว่าเรามี ID ของกลุ่มนะ แล้วก็ก๊อป นะฮะ ก๊อปมาใส่ ปุ๊บ มันก็จะเป็นเส้นทางนะครับ เวลาเรากด play เนี่ย มันก็จะเปิด URL นะครับ ของกลุ่มที่เรามีอยู่นะฮะ ขึ้นมานะครับ ทีเนี้ยเราก็สอนให้มันรู้ก่อนว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เหมือนคนเราทำเลย อย่างเช่นเราบอกว่าเราเปิดกลุ่มเข้ามาแล้วเนี่ย อันดับแรก อันดับต่อไปก็คือจะต้องกดตรง รูปตรงคำว่าคุณคิดอะไรอยู่นะฮะ ก็ต้องกดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเริ่มโพสต์ข้อความแล้วก็กดโพสต์นะครับ ทีนี้เราก็เมื่อเปิดลิงก์ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ให้ใช้นะครับ ตรงรูปดวงตานะ ใช้เป็น Fill Image ก็ได้นะครับ Fill Image ขึ้นมา จะมันบัง นะ โอเค แล้วก็ ให้มันมาจับนะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้นไป มันก็จะขยายนะฮะ อ๋อ นี่ นะครับ คุณคิด มันก็จะล็อกไว้นะฮะ แล้วก็ set area ให้มันนิดนึง ไม่ต้องเซตก็ได้ เผื่อบางครั้งเปิดขึ้นมาแล้ว มันไม่ได้แบบ เผื่อมันเลื่อนนู่นนั่นเนาะ อันนี้ก็จะหาเจอนะฮะ ไม่ว่าจะตำแหน่งเปลี่ยนนะครับ มันก็จะหาเจอ โอเค แล้วถ้าเกิดใครอยากกันเหนียวนะฮะ ก็เพิ่มรูปได้นะครับ เพิ่มได้ 5 รูป กันเหนียวไว้ แบบเพิ่มได้หลายอันหน่อย รูปที่ 1 หาไม่เจอก็ให้มันเอารูปที่ 2 แทนอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ว่า แนะนำนะฮะ แนะนำให้จับให้มันใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า บางครั้งแล้วนะฮะ ตัวอักษรเนี่ย บางครั้งอาจจะซ้ำกันนะครับ โอเค อ่ะ ได้แล้ว แล้วก็ปรับระยะเวลาการหาให้มันเอาแค่สัก 5 วิก็พอนะฮะ action ถัดไปก็ใส่สัก 500 ms นะครับ ทำเป็น if ขึ้นมานะครับ ติ๊กตรงนี้นะ if else นะครับ มันก็จะเป็น else เมื่อเปิด URL link ขึ้นมาปุ๊บ ให้มันหารูป ถ้ามันเจอรูปนะครับ ในนี้ก็จะเป็น move mouse นะครับ มันก็จะคลิกอยู่แล้วนะฮะ มันก็จะคลิกอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อมันเจอรูปมันก็จะคลิกตรงนี้นะครับลอง run ดูได้ เดี๋ยวกด Ctrl A ปรับนิดนึงนะครับ ปรับ delay ยกเว้นอันนี้นะ ให้มันเป็น 500 ไป อันนี้ก็ 10 double click เปิดขึ้นมา ปรับ กด play ปุ๊บ เปิดลิงก์ขึ้นมา ทีนี้มันไวเกินไป มันไวเกินไป เผื่อเน็ตช้าเนาะเราก็ปรับให้หน่อยสัก 1,000 กด play นะเห็นไหมครับ ก็กดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อมันเปิด URL แล้วก็ทำการคลิกตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ <coughs> เราก็จะต้องสั่งให้มันพิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการนะฮะ อันนี้ผมจะสอนแบบเป็นแบบ basic ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเยอะๆนะฮะ โอเค ทีนี้ก็มาตรงหัวข้อที่2เนาะ ติ๊กกดตรงฟังก์ชัน if นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็เอาเป็น type text นะครับ ตรงรูปคีย์บอร์ดนี้นะ ก็จะมี type ขึ้นมาอยู่ ก็กดไป1ทีนะครับ ใน text ตรงนี้เราก็ใส่ข้อความที่เราต้องการได้เลย สมมติว่าผมบอกว่า สวัสดี วันนี้มาขายยาดม ยาดม ดม แล้วใจเย็น โอเค ดมแล้วใจเย็น แล้วก็ enter ด้วย มีการจัดรูปแบบด้วยนะ สินค้า มีจำนวนจำกัด โอเค ก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดเป็น true ไปนะฮะ แล้วก็กดโอเค อันนี้ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดเปิด เมื่อกดตรงนี้มาแล้วนะครับ แล้วต้องการให้วางข้อความด้วยไหม ถ้าวางข้อความด้วยก็เลือกเป็น true นะ ถ้าไม่ใช่ก็เลือกเป็นตัวถัดมานะครับ โอเค ก็เลือกเป็น true ไปนะฮะ แล้วก็กดโอเค โอเค ลองดู กด play นะครับ เปิดลิงก์ขึ้นมา มันติดอะไร เดี๋ยวปิดกัน โอเค โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ เรารู้สึกว่าเผื่อเปิดเบราว์เซอร์เผื่อนู่นนั่นเน็ตช้านะครับ ก็ เมื่อเปิดลิงก์ขึ้นมาแล้วก็ delay สัก ผมให้ 3 วินะครับ ก็ 3,000 ms นะฮะ แล้วกดปิดกัน กดปุ๊บ เปิดลิงก์ขึ้นมาปุ๊บ delay ก่อน 3 วิ แล้วก็ ค่อยกดนะครับ ไม่ขึ้น อันนี้ให้มันหาสัก 10 วิเลยแล้วกัน นะครับ ให้มันหารูปจนกว่าจะเจอ แล้วก็อันนี้ก็ delay ให้มันสัก 5,000 เลย โอเค กดใหม่ โอเค 5 วิเสร็จปุ๊บก็กดโพสต์ข้อความนะ อันนี้ก็ยังรู้สึกมันยังไวเกินไปอยู่ กดขึ้นมาแล้วบางครั้งมันอาจจะยังไม่ขึ้นมาปุ๊บปั๊บ ก็ปรับ delay หน่อย อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องนะครับ ตอนนี้ใครทำอยู่ก็ลองดูเครื่องตัวเองว่ามันช้ามันไวนี่นั่นนะฮะ อันนี้ก็ใส่ไปสัก2 วิก็ 2,000 ms นะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ 2,000 ms ค่อยวางข้อความ โอเค ถ้ามันไม่เจอนะครับ ถ้ามันทำงานผิดพลาดแล้วมันไม่เจอไอ้ตรงปุ่มตรงนี้ มันก็ else ซึ่ง else เราไม่ได้ใส่คำสั่งอะไรนะก็ไม่ทำงาน โอเค ตอนนี้ก็นะครับโพสได้แล้วลองใหม่อีกรอบ กด play เปิดลิงก์ขึ้นมาปุ๊บ ผ่านไปแล้ว 5 วิ เริ่มหาข้อความ กดขึ้นมาปุ๊บ 2 วิโพส เสร็จแล้วเมื่อมัน วางข้อความได้แล้วเนาะเราก็ต้องสั่งให้มัน โพสด้วยนะครับ ซึ่ง เราหาเอกลักษณ์นะครับ เวลาทำบอทเนี่ยเราต้องหาเอกลักษณ์ของหน้าโพสคืออันดับแรกเมื่อมันเปิดลิงก์ขึ้นมานะครับ สีฟ้าเนี่ยมันชัดเจนอยู่เลย ว่ามันมีอันเดียวขึ้นมา ส่วนที่เหลือมันทึบหมด ดังนั้นเราก็จับเอกลักษณ์โดยการจับสีได้เลยครับ ถัดลงมาจากวางข้อความนะครับ จาก Type Text ก็เลือกเป็นรูปดวงตานะครับ แล้วก็ Fill Image ปุ๊บ ให้มันจับสีฟ้าไปนี่แหละ นะครับ ซึ่งมันแน่นอนว่ามันอยู่ตรงนี้ นะครับ โอเค แล้วก็นะครับ ตรงนี้ก็เลือกให้มันเป็นคลิกไป ส่วนนี้ก็ delay ให้มันหน่อย ให้มันหารูปภาพสัก 3 วินาทีนะครับ อันนี้ก็ 500 ms นะครับ action ถัดไป 500 ms โอเค ได้แล้วกดปิดไปก่อน ก็กด play ครับ ปึ๊บ กดโพสต์ แล้วก็โพสต์ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะ เนี่ยครับ ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับฟัง บอท auto test auto post อย่างง่ายนะครับนะถ้าใครอยากมี loop อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของ ให้ทำแบบเนี้ยกี่ครั้งนะครับ ก็จะมี10 ครั้ง10 นาที 10 วินาที 10 ชั่วโมงนะครับ ก็มีกำหนดให้นะฮะ หรือจะไป นะครับกำหนด loop ตัวนี้ก็มี for loop นะฮะ ก็สำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้ก็ในช่อง YouTube ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็ลองเลื่อนดูเข้าไปนะครับ ก็จะมี loop นู่นนี่นั่นให้เล่น โอเค วันนี้ก็มาแนะนำเบื้องต้นสำหรับการทำ Auto Post เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตาม การทำฟังก์ชัน Auto Post นะครับบอท Auto Post ในรูปแบบต่างๆ แล้วก็ในระดับ Advanced ที่มากขึ้นในระดับถัดๆไป วันนี้ก็ขอจบคลิปนำเสนอการทำบอท Auto Post เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ